ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง Catshalbet ด้วยนะคะ และเรามีการ live stream เกมทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา 2 ทุ่มที่ twitch.tv/catshalbet อย่าลืมไปตามกันด้วยนะคะ คำเตือน ช่องนี้อาจมีการใช้คำพูดที่หยาบคายแล้วก็วีนแรงด้วยนะคะ ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ควรมีผู้ปกครองคอยให้คำแนะนำ ถ้าพร้อมแล้วรับชมวิดีโอให้สนุกค่ะ เจอเวก้านะคะทำใจค่ะ เจออะไรบูดๆก็ต้องทำใจค่ะ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะพูดอะไรดี ฉันเจอรีเวนหรอ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะบอกไงดีเวลาหล่อนเจออะไรแปลกๆ อย่างเช่นแบบเจอคนแปลกๆ เจออะไรเงี้ย เพราะว่าฉันก็เจอเหมือนกัน ฉันก็ไม่รู้จะพูดไงนะคะปึ๊บ ปึ๊บ แรงเนาะ คือกระโดดมาใส่ทีนึงคือกูจะตายแล้วเนาะ เออเลิศฉันว่าฉันจะหัดเล่นเซราฟีนให้ฉ่ำกว่าเดิม แล้วฉันก็จะเก็บแต้มมันขึ้นล้านแต้มด้วย ฉันอยากให้เซราฟีนของฉันขึ้นล้านแต้ม เป็นตัวแรกของ ID ฉัน ในเซิร์ฟไทย เอ้ยไอ้ดอกอะไรอ่ะ damage มึงน้อยไปปะเซราฟีนเนี่ย มึงแบบมี damage ลาด creep มันเยอะกว่านี้หน่อยไม่ได้ปะ บิวไหน ตอนนี้เหรอ ฉันว่าฉันออกเผาดีกว่า ฟาร์มอย่างเดียวนะ เซรามิดเลน ตอดได้ก็ตอดไปนิดหน่อย ไม่ต้องแบบพยายามฆ่า แค่ตอดก็พอ เอา E mana flow มั่นใจไหมว่าแต้มเซราปสเยอะสุดในเซิร์ฟไทย ฉันไม่รู้อ่ะ ฉันว่าน่าจะมีคนเยอะกว่าฉันนะ มันไม่เห็นมีใครแบบออกมาแบบ ฉันล้านแต้มอะไรเงี้ย ฉันว่ามันน่าจะมีนะ คนที่เล่นเยอะกว่าฉันนะ เพราะว่าฉันไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะ ในบางทีอะไม่ต้องมา gank ฉันก็ได้นะ ไม่ต้องมา gank ก็ไม่ได้ค่าอยู่ดี ไม่ต้องมาค่ะ ไม่ต้องมา อันเนี้ย gank ได้ละ bye barrier มันล่อคนหิวได้จริงๆ barrier มันล่อคนหิวได้จริงๆ ค่ะ แบบเนี้ยค่ะรีเวน teleport นะ เข้าเลนมาแบบรวดเร็ว ฉันต้องฟาร์มก่อนนะ ฉันอยากแบบตามนางรีเวนให้ทัน ถ้าฉันออกไปเลนอื่นอีก ฉันจะเวลช้ากว่านางมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่านาง teleport เข้าเลน อันนี้คือเราแบบพยายามเคลียร์ creep ให้ไวที่สุดไปเลย นางพยายามจะมาล้วงฉันเนี่ยเห็นปะฉันพยายามเคลียร์ creep ให้ไวที่สุดไปเลย แล้วก็อยู่ตรงนี้แหละ คือไม่ต้องพยายามไปฆ่าหรอก อยู่ตรงนี้แหละ อยู่เฉยๆ ยืนสวย ยืนเต้น ยืนเต้นเลยตรงนี้ ยืนเลย ยืนเต้นเลย ไม่ต้องพยายามไปสู้กับมันเลย เวลาฉันเจอตัวละครแบบระยะใกล้แบบเนี้ย ฉันรู้สึกว่าฉันอยู่สบายมากกว่าเจอเวก้าอีกนะ ถ้าสมมติว่าฉันเจอเวก้า ฉันอาจจะคิดหนักนะว่าจะทำยังไงดี แต่คือแบบถ้าฉันเจอตัวระยะใกล้แบบเนี้ย แบบริเวนอะฉันดัน creep เข้าบ้านมันอย่างเดียวแค่นั้นแหละ กว่ามันจะมาเข้าถึงตัวเรา มันต้องพยายามหนักมากๆอะ หล่อนฟาร์มไปเหอะ เวลน้อยเกิน เรามาให้ฉัน เนี่ยนางพยายามจะแบบเข้าหาฉันอยู่นะ เห็นปะนางพยายามจะแบบกระโดดมาจะมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับฉัน ซึ่งฉันก็แบบ don't care ฉันก็ดัน creep เข้าอย่างเดียว เพราะว่าฉันเป็นระยะไกล ฉันก็ดันเข้าไปเนี่ย เข้าไปเลย ก็ปล่อยให้นางฟาร์มไป ฉันไม่สน ฉัน don't care ฉันอยู่แบบนี้ได้เรื่อยๆ จน late game เลย จนฉันมีของ จนฉันแบบเกิดไปเลยจบ ฉัน don't care เนี่ยนางพยายามแบบพยายามจะเข้ามาหาฉันอะไรเงี้ยดัน creep ไปค่ะ don't care ดันไปเรื่อยๆ กันไปเนาะ ให้รีเวนกันไปเรื่อยๆ โอเค ดัน creep ไปเรื่อยๆเหมือนเดิมเลย เนี่ยรีเวนก็จะมากันบ้าน อยู่ตลอดเวลานะคะ เอาวอร์ดมาปักตรงนี้ ช่วยกัน วอร์ดดูมังกรด้วย เนี่ยทำแค่นี้เลย ทำแค่นี้เลยจริงๆ Seraphine อะอยู่ mid lane อะ เดี๋ยวไปช่วย โอเค ฉันไม่ช่วยละ ฉันว่าฉันกลับดีกว่า เอาไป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  ไปสิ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 นำไปนำไปนำไปเสียงฉันยังอยู่เสียงฉันยังมีอยู่ เดี๋ยวทำไมฉันไม่กดท่าคิวอ่ะ ฉันว่าฉันกดแล้วนะ น่าจะเป็นแป้นพิมพ์ฉันแล้วล่ะ เนี่ยไม่ออกอีกแล้วคืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะฉันกดท่าคิวแล้วมันไม่ออกคืออะไรวะได้เวลาเปลี่ยนแป้นพิมพ์ละอีดอก เฮ้ย กูจะบ้าตายมันมี spacebar ของฉันอะที่มันพังที่มันเหมือนจะพังแล้วก็ จะมีตัว K อะสระอาที่เวลากดแล้วมันจะเบิ้ลคีย์บอร์ดของฉันอะ เวลาฉันพิมพ์ข้อความอะไรที่มันต้องใช้สระอาบางทีสระอาของฉันมันแบบมันมา 2-3 ตัวนะเพราะว่ามันเบิ้ลเองไม่ใช่ว่าฉันอยากจะลากเสียงให้มันยาวด้วยความรู้สึกฉันแต่มันลากยาวเอง โอเคเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ดัน creep ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะเนี่ยคือฉันก็ให้ creep มันมาอยู่กระจุกกันนิดนึงแล้วฉันก็แบบ โยนคิวสองรอบฉันก็อย่างงี้ แล้วฉันก็อย่างงี้ แล้วก็อย่างงี้ อุ๊ยแป๊บนึงแป๊บนึง ไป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  เตียนนี้ก่อนอีดอก ความสวย อีนี่มันอึดเนาะ โอ้ยทำไมมันหลุดไอ้นี่ คือมันหลุดหลับไวมากอะ
You weren't in harmony. The hardest part about performing
มันออกรองเท้าเนี้ยมามีคนไปออโต้หรือเปล่าไม่รู้อ่ะไปไอ้นี่ไปวอร์ดมังกรเฮ้ยพี่ดอก ฉันก็ต้องไปข้างล่าง เออเลิศเลิศเลิศพายุเลิศ
Yourself. You gotta love yourself before anybody else.
มังกร10 วิ อีนี่ไม่มีลิฟต์เนาะโอเคไม่เป็นไร แล้ว <laughs> skill ไม่ถึง แต่ก็ฆ่าได้ skill โซอี้ไม่ถึงเมื่อกี้
Hurt more than
ตายนะอีดอก
Tides, still I rise.
เอ้ย ใครก็ได้ออกตัดฮิวทีใครก็ได้ออกตัดฮิวที
People haven't always been, but music
เข้าไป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 
Voice is getting tired.
What the fuck ใครก็ได้ออกตัดฮิวด่วนใครก็ได้ใครก็ได้ โอเค ได้ทีละดันบ้านเลยนะ ได้ทีละดันบ้านเลยนะไม่ไปช่วยเลนอื่นเลยนะ
A soothing song.
เดี๋ยวกูดันคีบเข้าบ้านเหมือนเดิม ได้ทีละเอาใหญ่เลยนะ
Be free. Don't compare yourself to other artists. Connect.
ไป <laughs> เออรอดรอดรอดเออรอดรอดรอด วิ่ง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 ไม่ต้องสู้ไม่ต้องสู้
Never walk. Beat with me.
วิ่งไม่ต้องสู้ได้มังกรแล้วพอ โอเค สู้ๆนะ ฉันจะดันกลาง ทีโมวางเห็ดเยอะๆเลย ทีโมวางเห็ดเยอะๆเลย โอเค ฉันได้ ไปละ โอเค ฉันไปละ หรือว่ายังอยู่ดี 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 แก้วอร์ดด้วยสิ โอเค ฉันไปละ
Words make me think, songs make me feel.
โอเค คือเราได้4คิวแล้วนะตอนเนี้ย การ
This dream is
อ้าวกระโดดไปแล้วเหรอ แรงอยู่นะ อีดอก โอ๊ย เสียงไม่ถึงอีกละ
Drama holding me back.
โอเค เออ มานาฉันจะหมดแล้ว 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 เออเลิศเลิศเลิศ เออวิ่งมายิง เออเลิศเลิศเลิศ เออเลิศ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  ความสวยความสวย โอเค ulti จะมีแล้ว ถ้าสมมุติว่า ulti Seraphine มันไปโดนเพื่อนอ่ะ มัน สมมติว่า ulti Seraphine มันโดนเพื่อน
Dream, but nothing is simple.
แบบ สมมติอันนี้คือเพื่อนเรา
On crumpled paper,
เรา ulti ผ่านเพื่อนที่อยู่ตรงนี้ มันก็เหมือนเพื่อนเราแบบส่ง ulti ไกลขึ้น คือฉันจะบอกไงดีอะสมมุติว่าฉันส่งเสียงได้100 เมตรอะ แล้วฉัน ulti ฉันไปโดนเพื่อนอะเพื่อนมันจะส่งต่อไปอีก100 เมตรอะ มันแฟดมันแฟดมันแฟด เออ เออเลิศเลิศเลิศเออเลิศเลิศอ่ะ ช่วยด้วย ก็คือยิ่งเพื่อนห่างเรามากเท่าไหร่อ่ะ มันก็จะยิ่งส่งต่อแบบได้ไกลขึ้นอ่ะ เพราะว่ามันผ่าน1คนมันต่อ100 เมตร ผ่าน1คนต่อ100 เมตรอะไรเงี้ย สมมุตินะ นี่คือสมมุตินะ ไม่ใช่ระยะจริงมันนะ แล้วชิล ช่วยซับก่อนช่วยซับก่อนช่วยซับก่อน รอดอีดอกคือแบบโอ๊ย ฉันบับฉ่ำมาก นี่แหละนะคะคือความสนุกของ Seraphine นี่แหละนะคะ คือฉันบับฉ่ำมาก กระพุงมาสิ กระพุงมาสิ คือมันเกินเรื่องมากคือฉันชอบมาก เออเลิศเลิศเลิศ อยากไอ้นี่นะอยาก ulti นะแต่กลัวไม่โดนอะ อยากเก็บเอาไว้ใช้กับหลายๆคนด้วย ตายศูนย์ อ่ะฆ่ามัน <sighs> ฉ่ำ เลิศ เอ้ยแต่มานาฉันหมดแล้วอ่ะถอยก่อน เดี๋ยว เอ้ยอีนั่นโดนหลับอ่ะ เออพายุหวานพายุหวาน <laughs> พายุหวาน stack 22แล้วนะคะตอนนี้ก็คืออ่ะ ถ้าไม่มารีบฆ่าฉันก็คือฉันจะแรงยิ่งกว่าเดิมอีกนะคะ มีคนออกตัดฮิวแล้วเนาะตัดฮิว2ดีขึ้นเรื่อง ulti ของเซราฟีนเนี่ยถ้าสมมติว่าเพื่อนเราอ่ะอยู่ห่างเรา100 เมตรอ่ะแล้ว ulti เราไปโดนเพื่อนพอดีอ่ะเพื่อนเราจะส่งต่ออีก100 เมตร ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ๊ยตายละ ยังไม่ตายหรอก เลิศเลิศเลิศ แต่ถ้าสมมติว่าเราอยู่กับเพื่อน โอเค เราอยู่ใกล้ๆเพื่อนประมาณ20 เมตรอะ เรากด ulti ส่งผ่านเพื่อนอะเพื่อนเราก็จะอุ๊ย <laughs> โอเค มารับ skill ฉันเฉยเลย โอ๊ยฉันโอ๊ย อีดอก ถ้าสมมติว่าเพื่อนเราอยู่ ใกล้ๆเรา20 เมตรอะ ulti โดนเพื่อนปุ๊บ เพื่อนก็จะส่งต่อไปอีก100 เมตรนั่นก็หมายความว่า ulti จะไปไกลแค่120 get feel ปะ แต่ถ้าเพื่อนอยู่ห่างเรา100 เมตรอะเราก็จะส่งต่อให้เพื่อนอีกแล้วเพื่อนก็จะส่งต่ออีก100ก็จะกลายเป็น200 เมตรอะไรเงี้ยมันก็จะไกลขึ้นเรื่อยๆยิ่ง ulti เราอยู่ ไกลยิ่ง ulti เราอยู่ห่างเพื่อนมากเท่าไหร่อะ ulti ส่งไปอะมันก็จะไกลขึ้นอีก กูได้ล็อกแล้ว ออกไอ้นี่เลยดีกว่าลาบาดอนเลยดีกว่า ใจเย็นนะกะเทย ทีโมยิงทีโมยิงฉันว่านางรีเวนเผลอเดินเข้ามามากกว่า เมื่อกี้ก็เลยมาตาย อีดอกสกอร์กูคือแบบตอนแรกกะว่าจะเอาไว้0สกอร์ตายอ่ะ มา1จนได้ ช่วยกันที่บาลอนสิ เอ๊ะมังกรก่อนดีกว่า ฉันอยากได้มังกรหินน่ะคือถ้าเราได้มังกรหินเราจะยิ่งแบบแข็งแกร่ง โอ้ยมันตีอยู่นี่ว่า
The left ever came here. Oh, wait. I need to focus.
Seraphine กับมังกรหินคืออะไรที่แบบ combo มาก ฉันไม่เข้าใจนะว่าแบบทำไม Seraphine ถึงเหมือนโซน่าเพราะว่าเวลาฉันเล่น Seraphine อะ ฉันจะมี mechanic ของฉันที่มันต่างจากโซน่าอย่างเช่นเวลาฉันเห็นมังกรหินอย่างเงี้ย ฉันก็จะรู้แล้วแบบอ่ะอีดอก อยู่กับกูแล้วคือฉ่ำแน่นอนอยู่กับ Seraphine คือฉ่ำแน่นอนเพราะว่าฉันเสกโลได้แบบไม่ต้องเบิร์นอะไรเงี้ยคือมันมี mechanic ที่แบบเบื้องลึกที่มันไม่เหมือนกับโซน่าเวลาฉันเห็นมังกรหินตอนที่ฉันเล่นโซน่าฉันไม่ได้รู้สึกว่าแบบอ่ะเอาละมังกรหินกับโซน่าคือความ combo กันคือมันไม่อะแต่พอเวลาฉันเล่นแบบ Seraphine ฉันเห็นว่าแบบอ่ะเอาละ กูเตรียมยิ้มได้เลยอะไรเงี้ย คือมันมีความแบบ แตกต่างกันอย่างชัดเจนอะอย่างเวลาฉันเล่น mid lane อะไรเงี้ย โอ้ ความสวย เวลาฉันเล่น mid lane อะไรเงี้ย ฉันก็จะมีเทคนิคของฉันอย่างที่ฉันบอกไปอะคืออุ๊เลิศ double shield ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย มายืนใกล้ๆฉันสิ อย่างที่ฉันบอกไปตอนแรกว่าแบบเวลาฉันเล่นแบบ Seraphine มิดเลนอะฉันก็จะมี trick ของฉันว่าแบบ ฟาร์มอย่างเดียวเลยนะคือแบบดัน creep เข้าบ้านมันอย่างเดียวเลยนะ แล้วก็ปล่อยให้นางกันบ้านไปอะไรเงี้ยคือมันไม่มีทางที่ฉันจะมาเล่นโซน่า mid lane แล้วฉันจะบอกว่าฟาร์ม creep ดัน creep เข้าบ้านมันอย่างเดียวเลยนะคือมันไม่ได้เหมือนกันถึงขั้นที่แบบนั้นอะ
So many sounds I've never
แล้วอย่าง ulti อะที่ฉันบอก trick ไปว่าแบบ อ๋อถ้ามันอยู่ห่างเพื่อนอีก100 เมตรอะไรเงี้ยมันก็จะส่งต่อไปอีกได้อีก100 เมตรอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้เหมือนกับอีโซน่าเข้าใจปะคือฉันก็เลยแบบ ไม่เข้าใจว่าแบบมันจะไปเหมือนกันยังไงขนาดนั้นคือมันก็ไม่เหมือนอะ เพราะว่าฉันเล่นเองอะฉันเล่นทั้งโซน่าฉันเล่นทั้ง Seraphine คือฉันรู้ว่ามันไม่เหมือนอะ เอาเป็นว่ามันไม่เหมือนอะคือถ้าใครบอกว่ามันเหมือนก็คือแบบหล่อนอยู่ใน โลกลวงตาภาพลวงตาหล่อนสร้างแบบ มโนคติของหล่อนเองไปแล้วอะเพราะมันไม่เหมือนอะเพราะฉันเล่นทั้งสองตัวแล้วฉันก็รู้สึกว่ามันไม่เหมือนอะ คือหล่อนกำลังแบบ หลอกตัวเองอยู่ว่ามันเหมือนแต่ความจริงมันไม่เหมือนหล่อนกำลังใช่หล่อนกำลังสร้างภาพหลอนแบบ 4EVE อะไรเงี้ยแบบ ภาพหลอนอะไรเงี้ยอย่างเวลาฉันเล่นโซน่า เลิศ เวลาฉันเล่นโซน่าฉันก็จะมี trick ของฉันอีกแบบหนึ่งว่าแบบ ฉันควรจะยิงคอร์ด อะไรใส่กับอีกฝั่งหนึ่งดีอย่างเวลาฉันเจอตัวแรงๆมากๆที่มันจะพุ่งเข้ามาฉันก็ยิงคอร์ด คอร์ดสีเขียวอะเพราะว่าคอร์ดสีเขียวมันจะลด damage ศัตรูอะ เพื่อไม่ให้มันมาทำ damage กับเราแรงอย่างเช่นเวลาฉันเจอเซตที่เป็น assassin พุ่งเข้ามา skill ที่ฉันจะ skill passive ที่ฉันจะยิงใส่มันอะฉันจะยิงสีเขียวใส่เพราะว่ามันจะทำให้เซตนั้น combo เพื่อนเราแล้วมีโอกาสที่จะไม่ตายอะไรเงี้ย หรือบางทีฉันอยากเติม damage ให้เพื่อนฉันก็ใช้คอร์ดสีฟ้าเพราะว่าคอร์ดสีฟ้ามันจะทำให้เราตีแรงขึ้นอะไรเงี้ย โอ๊ยอีดอกฉ่ำว่ะ หรือตอนที่ฉันไล่ตามศัตรูอยู่ฉันกดท่า3ของโซน่า แล้วฉันอยากจะไล่นางให้ทันอ่ะอยากจะให้เพื่อนไล่ให้ทันอ่ะฉันก็ยิงคอร์ด slow ใส่อีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้เพื่อนเราตามไล่ฆ่าทันอะไรเงี้ย get ปะคือมันมี mechanic เล็กๆน้อยๆอ่ะคือมันไม่ใช่เล็กๆน้อยๆหรอกมันคือ mechanic การเล่นของตัวละครนั้นที่มันแตกต่างกันอยู่อะคือมันมีในส่วนนี้ที่มันแตกต่างกันอยู่อะฉันก็เลยไม่เข้าใจว่าแบบทำไมคนถึงบอกว่ามันเหมือนกันวะคือมันอาจจะมีอะไรที่มันเหมือนกันแหละแต่ในท้ายที่สุดแล้ว mechanic ในการเล่นของมันสองตัวเนี้ยมันต่างกันอะ ตายหมด โอเค จบแล้วนะคะไม่ต้องไปพูดถึงช่องอื่นว่าแบบเขาไม่ชอบตัวละครนี้ยังไงอะไรยังไงนี่ฉันได้ S บวก Seraphine ไม่ต้องไปพูดถึงช่องอื่นหรอกพูดแค่ว่าในมุมที่ฉันเห็นหลายๆคนเขาบอกว่าแบบมันเหมือนกันอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย damage ฉันเยอะสุด ช่ำๆคือก็มันเห็นกันอยู่ว่ามันไม่เหมือนกันอะคือกูก็ต้องออกมาพูดปะคือจะให้ฉันแบบ เวลาฉันเห็นคอมเมนต์อะไรแบบโอ๊ยมันเหมือนกันอะจะให้ฉัน พิมพ์อะไรแบบอ๋อมันเหมือนกันจ้าเออใช่มันเหมือนกันจ้าอาจจะแบบพูดแขวะว่าเออโซน่า 2.0 อะไรเงี้ย แต่แบบในท้ายที่สุดแล้ว มันก็มีความแตกต่างกันจ้าที่ฉันบอกว่ามันไม่เหมือนกันอะเพราะว่ามันไม่เหมือนกันไง แล้วจะมาบอกว่าแบบ พูดนิดหน่อยก็ไม่ได้อะไรเงี้ย ก็หล่อนไม่ได้พูดความจริงอะ get feel ป่ะหล่อนไม่ได้พูดความจริงอะ ฉันก็ต้องบอกความจริงไหมอะถ้าฉันบอกว่าแบบยาโซโอะเหมือนโยเนะเลยอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีคนออกมาพูดว่าแบบไม่นะไม่เห็นเหมือนกันเลย skill คล้ายๆกันแต่ ในท้ายที่สุดมันก็เล่นออกมาต่างกัน ulti ก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยในท้ายที่สุดก็ต้องมีคนออกมาปกป้อง main ของตัวเองงั้นอยู่แล้ว แล้วจะมาบอกว่าแบบโอ๊ยก็แค่แบบแค่นี้เองทำเป็นรับไม่ได้ทำเป็นแบบแตะต้องนิดหน่อยก็ไม่ได้เอ้าก็มันไม่ใช่ความจริง มันก็ต้องบอกหรือปะมันแตกต่างตั้งแต่ตอนที่เขาแบบจัดตำแหน่งมาว่าอีเซราฟีนเป็น mid lane แล้วจ้า มันแตกต่างแต่ตรงนี้แล้วจ้า มันเห็นได้ชัดตั้งแต่ตรงนี้แล้ว ฉันก็แบบเออช่างมันเถอะ คือถ้าสมมติว่ามันจะมีคนมาเถียงว่า ยังไงมันก็เหมือนกันนะ คือฉันก็แบบก็พอแล้ว คือกูไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว คือถ้าขนาดนี้แล้วยังคิดว่ามันเหมือนกันก็แล้วแต่ หล่อนก็อยู่ในโลกของหล่อนที่คิดว่ามันเหมือนกันก็ได้จ้า เพราะถือว่าฉันออกมาบอกแล้วว่ามันไม่เหมือนกัน แล้วฉันก็เป็นคนที่เล่นทั้งโซนาแล้วก็เซรา แล้วฉันก็รู้อยู่แล้วว่ามันแตกต่างกันยังไงอะไรบ้าง ในส่วนของการที่เซราฟีนนั้นมาแล้วได้ skin ultimate แล้วก็ได้เกินหน้าเกินตาชาวบ้านเนี่ย อันนี้คือฉันช่วยอะไรไม่ได้จริงๆ อันนี้คือความหมั่นไส้ล้วนๆของคนอื่น ฉันก็แบบ อ๋อโอเค ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบนะว่าไม่ชอบเพราะว่าตัวละครมันแบบ เกินหน้าเกินตาเกินไป ตัวละครมันเด่นเกินไป ตัวละครมันสวยเกินไป ไม่ชอบหรอกหมั่นไส้อ๋อขอบคุณนะสำหรับข้อมูลที่แบบดีมากเลยที่แจ้งฉันทราบว่าเธอไม่ชอบเพราะว่าอะไรแบบนี้ ก็ จัดการกับความรู้สึกตัวเองไปนะคะ ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบ เพราะว่าฉันชอบจ้าอ่ะแล้วฉันจะพูดอีกอย่างหนึ่งแล้วการที่มีคนมาบอกว่าอ๋อฉันไม่ชอบ Seraphine เพราะว่ามันแบบ เกินหน้าเกินตา คือมันแบบอยู่ดีมันเข้ามาแล้วมันได้ skin อย่างนั้นอย่างนี้เลยฉันไม่ชอบมันอะแล้วมันก็แบบน่าหมั่นไส้อะ skill มันแบบ น่าหมั่นไส้อะน่าตบอะฉันไม่ชอบมันฉันเกลียดมันแบบฉันเกลียดมันมาแบบเกลียดเข้าไส้แบบเกลียดอธิบายไม่ถูกอะไรเงี้ยคือถ้ามันมีคนมาพูดอะไรแบบเนี้ย มันก็ต้องมีอีกฝั่งหนึ่งที่ชอบอะออกมาปกป้องอยู่แล้วว่าแบบ แล้วยังไงอะคือยังไงลูกฉันมันก็เลิศอยู่แล้วคือเธอมาเกลียดฉันคือเธอจะมาเกลียดฉันอะไรขนาดนั้นมันก็เปรียบเสมือนแบบ เวลามันมีนักร้องคนหนึ่งในชีวิตจริงของเราอย่างเช่นแบบTaylor Swift อะไรเงี้ยอยู่ดีๆมันมีคนมาบอกว่าอ๋อฉันไม่ชอบ Taylor Swift เลยอะแบบมีผัวเยอะอะคือแบบ อะไรวะทำไม Taylor Swift มีผัวเยอะจังคือน่าหมั่นไส้อะแล้วคือแบบ อะไรก็ไม่รู้ทำพินัยกรรมขาอะไรก็ไม่รู้ทำประกันขาอะไรก็ไม่รู้ ประกันเลี้ยวขาอะไรเงี้ยคือไม่ชอบอะคือแบบ พระเจ้าน่าจะเขียนเนื้อเรื่องให้ Taylor Swift ได้ดีกว่านี้นะคือฉันไม่ชอบเลยอะแบบทำไมอะมีผัวเยอะน่าหมั่นไส้จัง ในส่วนของคนที่ชอบ Taylor Swift เขามาเห็นความเกลียดชังอะไรแบบเนี้ยเขาก็ไม่ชอบอยู่แล้วปะเขาก็แบบเอ้ยทำไมต้องมาว่า Taylor ฉันอะก็แค่แบบ นางมีผัวเยอะมันยังไงหรอมันทำไมหรอฉันไม่ชอบ ความคิดแบบเกลียดชังของเธอจังเลยนะแบบส่งต่อความเกลียดชังแบบเยอะอะไรขนาดนั้นอะคือไม่ชอบก็เงียบๆไปสิไม่ชอบก็หุบปากไปสิแบบไม่ต้องมาแสดงความเกลียดชังต่อที่สาธารณะก็ได้อะไม่ชอบก็แค่ไม่ต้องพูดไม่ต้องสนใจไม่ต้องมาแบบแสดงออกแบบเนี้ยเพราะว่าแบบฉันชอบนักร้องคนนี้ แล้วนักร้องคนนี้ของฉันก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเธอจะมาแบบอยู่ดีมาแสดงความเกลียดชังอะไรขนาดนั้นฉันไม่โอเคหรอกนะมันก็ต้องมีคนออกมาปกป้องอยู่แล้วถ้าเวลามันมีคนออกมาแสดงความเกลียดชังขนาดเนี้ย
ตัดสายไปเลยอีดอก
เข้าใจปะ
เออโรคจิตตัดสายไปเลยโรคจิต
บางคนที่มาพิมพ์ข้อความแบบแรงๆใส่แบบอ๋อฉันไม่ชอบตัวละครนี้คือแบบอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ย คือมันไม่ใช่เกลียดแบบขำอะคือมันเกลียดแบบ มันแสดงว่า อีคนนี้มันเกลียดจริงๆเนาะมันแสดงให้เห็นเลยว่าแบบเอ๊ะทำไมเขาต้องเกลียดอะไรขนาดนั้นอะมันก็แค่ตัวละครหนึ่งตัวคือมันจะมาแสดงความเกลียดชังอะไรกันขนาดนั้นวะ
I like my song salty and sweet.
ตัวละครอื่นๆอะฉันก็มีนะตัวละครที่ฉันเกลียดอะแบบฉันไม่ชอบอาร์คชานอะแต่ในท้ายที่สุดฉันก็ลองเล่นมันแล้วมันก็สนุกดีแต่ยังไงฉันก็เกลียดมันอยู่ดีเพราะว่าฉันก็ไม่ชอบความโหดของมันอะไรเงี้ย คือฉันเกลียดมันแบบเกลียดขำๆอะแต่มันมีอยู่จริงๆคนที่แบบเกลียดแล้วแบบเกลียดเข้าไส้แบบหมั่นไส้แบบคือฉันไม่รู้ว่าแบบทำไมมันถึงเกลียดได้ขนาดนั้นวะ งงอะคือมันจะเกลียดอะไรขนาดนั้นอะแล้วจะมาบอกว่าแบบอินหรอจะมาแบบ
I play it all.
ปกป้องอะไรขนาดนั้นน่ะแบบเกลียดจังเลยอะไม่ชอบนะและอีคนที่มาปกป้องนี่คือแบบอะไรอะจับต้องไม่ได้หรอแหมอีดอกทีอีคนที่มันแบบแสดงความเกลียดชังหนักแน่นขนาดนั้นยังแสดงออกทางความคิดได้ขนาดนั้นเลยอะแล้วทำไมฝั่งที่เขาชอบเขาถึงจะ ออกมาแสดงความคิดเห็นฝั่งของเขาไม่ได้ล่ะ you know พิมก็ไม่รู้ว่ามันจะมาอะไรวุ่นวายขนาดนั้น หลังๆก็เลยแบบถ้ามันวุ่นวายมากนักก็จับแดกแม่งเลยอีดอกอีเผ่าที่มันเป็นคู่อริเนี่ย จับมันแดกแม่งเลยจบๆถ้าสมมติว่าให้ฉัน
Singing in over 20 languages?
roleplay เป็นสกาเนอร์นะสมมตินะ ให้ฉัน roleplay เป็นแบบ main สกาเนอร์นะ ถ้าให้คิดดูจริงๆนะว่าเราควรจะเกลียดใครมากที่สุดอะฉันว่าฉันควรจะเกลียดคนที่ ไป ทำลายเผ่าพันธุ์นางแล้วก็พยายามจะแบบฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นางมากกว่าไหมอะเพราะว่านั่นคือความเสียหายที่แบบสูงสุดที่ นางน่าจะต้องได้รับและนางน่าจะต้องเจ็บปวดที่สุดอะ ฉันคงไม่มาเกลียดกับอีแค่อีเซราฟีนกด taunt หนึ่งทีว่าแบบ I miss your kind too wanna hear the song อะไรเงี้ยหรอกคือ มันเทียบกับอีคนที่มันทำลายเผ่าพันธุ์ไม่ได้หรอกแต่คือด้วยความน่าหมั่นไส้ของตัวละครเซราด้วยแหละมั้งมันก็เลยแบบทำให้แบบ น้ำหนักของ อะไรที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นมันดูลดทอนลงไปด้วยความสวยด้วยความน่าหมั่นไส้ด้วยความตอแหลของ Seraphine ของฉันอะไรเงี้ย ด้วยความ popular ของ Seraphine ของฉันอะไรเงี้ยฉันไม่เคยเห็นใครพูดออกมาแล้วมันดูน่าเชื่อถือเลยนะกับการที่บอกว่า Seraphine เหมือนกับโซนาเพราะว่าฉันเป็นคนเล่นเองฉันรู้ว่าอะไรที่มันแตกต่างกันบ้างอะ มันก็แบบ ยิ่งอ่านยิ่งรู้สึกว่าแบบไม่อะคือมันไม่ใช่อะคือฉันพยายามจะลองเข้าใจนะว่าแบบมันจะเหมือนกันยังไงอะฉันพยายามเข้าใจนะ อ่ะเหมือนกันตรง ulti เป็นเส้นแบบเนี้ยอ่ะเหมือนอ่ะเหมือนเนี่ยฉันพยายามเข้าใจนะแบบมันเหมือนกันตรงไหนอะ แต่ในท้ายที่สุดมันก็ไม่เหมือนกันอะ